คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน มาพบกันใน EP ที่ 12 แล้วนะคะ คลิปนี้แอดมินก็มีแนวทางเด็ดสุดที่เข้าทั้งบนและล่างของบารมีพญาครุฑมาฝากทุกท่านค่ะ และก็มีแนวทางของทิศท่าตะโกกับน้อยคอนหวัน แนวทางของคุณหญิงงามใจ แนวทางของเสือตัวที่ 12 และแนวทางของอาจารย์บุญรอดพารวยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ เริ่มต้นกันกับแนวทางของอาจารย์บุญรอดพารวย งวดที่แล้วแนวทางของอาจารย์ก็เข้าแค่เพียงเลขเด่น 4 ที่มาในหลัก 10 บนกับ 10 ล่างนะคะ ที่มีผลงานสุดปังก็ในงวดก่อนๆเลยค่ะ งวด 16 กรกฎาคม ที่เข้าทั้งบนและล่างมาทั้งเลข 36 กับ 21 เลยนะ งวดนี้ก็ขอให้กลับมาเข้าบนล่างเหมือนงวด 16 กรกฎาคมนะคะ มาลุ้นกันเลยกับแนวทางงวด 16 สิงหาคม อาจารย์บุญรอดพารวย เลขเด่นบนให้ 5 กับ 6 ให้เน้น 5 ฟัน 5 ให้รอง 6 2 ตัวมี 56 50 51 53 59 61 63 กับ 69 เลข 3 ตัวมี 750 756 761 156 257 กับ 258 ก็มีตัวเลขที่ตรงกันเลยกับแนวทางของแอสซันเดย์ไม่ว่าจะเป็นเลข 2 ตัว 50 53 56 กับ 61 ตรงกัน 4 หางเลยค่ะ ก็มาดูกันว่า อาจารย์บุญรอดพารวย จะพารวยในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อกันกับแนวทางของทิศท่าตะโกกับน้อยคอนหวัน งวดที่แล้ว 1 สิงหาคม ก็หลุดทั้งชุดเต็มของทิศท่าตะโก และชุดเน้นของน้อยคอนหวันด้วยค่ะ หลุดทั้ง2ชุดเลยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา งวดนี้ก็ขอให้กลับมาแก้มือได้ทั้ง2ชุดเลยค่ะ มาดูกันเลยกับแนวทางงวด 16 สิงหาคม แนวทางชุดเต็มของทิศท่าตะโก เลขเด่นบนล่างให้ 5 กับ 9 2 ตัวบนล่างให้ 50 51 57 58 91 92 95 กับ 97 สำหรับชุดเน้นของน้อยคอนหวัน 2 ตัวบนล่างให้เน้น 97 50 85 91 กับ 51 เติมเต็ม 3 ตัวจะมีเลข 097 950 185 891 กับ 951 เลขของทิศท่าตะโกกับน้อยคอนหวัน ก็มีความตรงเด่นกันกับแนวทางของอาจารย์ปรีชาหลายตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลข 2 ตัว 50 58 กับ 59 และเลข 3 ตัวก็ตรงกันเลข 950 185 กับ 891 ชนกันทั้งหมด 6 ตัวเลยนะคะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันว่าแนวทางของทิศท่าตะโกกับน้อยคอนหวานจะเข้าทั้ง 2 ชุดไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ถัดมาก็เป็นแนวทางของคุณหญิงงามใจ ซึ่งช่วงนี้ก็หลุดมาหลายงวด ในงวดล่าสุด 1 สิงหาคมที่ผ่านมาก็หลุดทั้ง 2 ชุดนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้คุณหญิงงามใจกลับมาปังบนล่างในงวดนี้ค่ะ มาดูกันเลยกับแนวทางงวด 16 สิงหาคม คุณหญิงงามใจ แอดมินยังไม่เห็นชุดที่ 1 นะ ได้ชุดที่ 2 มาก่อนค่ะ เลขชุดที่ 2 ให้วิ่ง 5 รูด 5 2 ตัวมี 50 47 57 49 45 กับ 19 ให้กัน 59 กับ 51 3 ตัวมี 159 974 750 149 กับ 954 เม็ดเดียวให้ฟัน 50 กับ 750 ค่ะ เลข 50 เม็ดเน้นเม็ดเดียวตัวนี้ของคุณหญิงงามใจ ก็ตรงกันกับหลายๆสำนัก ไม่ว่าจะเป็นฝันเป็นจริง หนุ่มสุพรรณ ลุงนิน แอดเสรี แอดน้ำพุ พายตาเทพ แอดเศรษฐา แอดฟินิก แอดซันเดย์ อาจารย์บุญรอดพารวย อาจารย์เหนือใหญ่ อาจารย์ปรีชา และอาจารย์นัท อาจารย์นัทนั้นให้ย้ำทั้ง 50 กับ 05 2 ตัวเลยนะคะ จะมาไหมสำหรับเลข 5005 งวดนี้ก็มาลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ตามมาด้วยแนวทางของเสือตัวที่ 12 ที่มีผลงานสุดปังมา 2 งวดติด โดยในงวด 16 กรกฎาคม ให้เลขล่าง 36 แต่ว่า 36 ไปเข้าบนฟ้านะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมา 1 สิงหาคม ให้เลขบน 41 งวดนี้ 41 เข้า 2 ตัวบนตรงๆเลยค่ะ จะแม่นอีกเป็นงวดที่ 3 ไหม ก็มาลุ้นกันกับแนวทางของเสือตัวที่ 12 งวด 16 สิงหาคม เลขเด่นให้ฟัน 5 เน้น 5 2 ตัวเม็ดเดียว 54 เม็ดโตๆเลยค่ะ ให้รอง 65 26 04 64 กับ 55 3 ตัวจะมี 154 254 954 054 กับ 345 ให้ลาก 54 เน้น 54 นะคะ เลข 54 ตัวเน้นตัวลากตัวนี้ก็มาตรงกันกับแนวทางของแอดตะวัน ตรงกับอาจารย์เหนือใหญ่ ตรงกับเลขดังคนบ้านสวาย และก็ยังตรงกันกับเลขใบดำชุดนี้ด้วยนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าเลขของเสือตัวที่ 12 จะเข้าอีกเป็นงวดที่ 3 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ปิดท้ายกันกับแนวทางของบารมีพญาครุฑซึ่งเป็นแนวทางที่มี FC ถามมา และเป็นแนวทางที่แอดมินก็นำมาลงในเกือบทุกงวดอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเข้าหรือหลุด โดยในงวด 1 สิงหาคมล่าสุด ก็แม่นและปังสุดๆ เพราะว่ามีทางเลข 46 กับ 41 โดย 46 เข้า 2 ตัวล่างตรงๆ และเลข 41 ก็เข้า 2 ตัวบนเป๊ะๆเลยค่ะ กลับมาทำผลงานได้ทั้งบนและล่างในงวดที่ผ่านมาเลยนะคะ และงวด 16 สิงหาคม เจ้าของข้อมูลก็ให้แนวทางมาแล้วค่ะ เพิ่งจะลงแนวทางให้ในวันนี้ช่วงสายๆนะคะ เลขบารมีพญาครุฑ3 ตัวจะมีเลข 881 กับ 982 2 ตัวให้ 81 82 88 กับ 89 และให้กัน 92 ไว้ด้วยค่ะ เลขเด่น 8 ก็มองมาตรงกันกับ 2 สำนักนี้เลยนะคะ อาจารย์ปรีชากับเลขลับเฉพาะสายทหาร ตรงกับอาจารย์ปรีชาก็จะมีเลข 81 กับ 89 และที่ตรงกับเลขลับเฉพาะสายทหาร จะมีเลข 82 ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ จะเข้าบนล่างอีกไหมสำหรับแนวทางของบารมีพญาครุฑงวดนี้ก็มาลุ้นกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งใน EP ถัดไปสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ